ก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะผมอยู่กับผมช่อง พี เทค นะทุกคนวันนี้ผมจะพาไปทำงานกันอีกเช่นเคยนะผม เมื่อกี้ที่แล้วเป็นงานตัดไม้เยอะผมวันนี้ผมจะพาไปทำงานฆ่าวัวครับผม สำหรับใครที่ไม่รู้ก็เหมือนเดิมครับผมทับ จี พี เอส ไปเลยนะผมสำหรับผู้เล่นใหม่นะผมทับ จี พี เอส เหมือนเดิมนะผมแล้วก็กดที่ฆ่าวัวนะผมเนี่ยครับผม มันก็จะอยู่ราวๆตรงนี้นะผม เนี่ยประมาณนี้ทุกคน ก็ ก็ก็ถ้าแบบอยู่ในเมืองก็ไกลพอสมควรนะผมต้องใช้เวลาขับรถมาทุกคนก็ แต่ได้เงินดีนะผมแนะนำว่าให้ทำด้วยนะผมมันได้เงินดีนะ จริงๆมันก็ดีทุกงานนะทุกคนแล้วแต่ว่าแบบ ขยันทำหรือเปล่านะผมมันดีทุกงานแหละแต่บางงานบางงานแบบยังไงเงินไม่เท่ากันแค่นั้นเองทุกคน แต่มันก็ไม่ต่างอะไรมากต่าง ต่างไม่มากหรอกทุกคน นี่ครับ เพื่อไม่เสียเวลาผมเดี๋ยวผมพาไปทำงานกันดีกว่าเลยทุกคน เดี๋ยวรถผมอยู่เนี่ยโอเคครับผมเดี๋ยวไปรถดีกว่า โอ้ เสียงรถอย่างดังทุกคน <laughs> ครับผมรถรถคู่ใจผมนะผมวันนี้ผมมากับรถคู่ใจของผมเองนะทุกคนโอเค ผมขึ้นรถดีกว่า ผมล็อกไว้อยู่ทุกคนกดทับ เนี่ยแค่เนี้ยขึ้นรถทุกคน สตาร์ทไปเลย เดี๋ยวผมถอดรถแป๊บนึง โอเคแล้วผมเดี๋ยวเจอกันที่เข้ากันแล้วผมเดี๋ยวผมขอขับรถไปก่อนนะ โอเคแล้วคนตอนนี้เราก็ถึงเรียบร้อยนะคนเนี่ยอยู่ประมาณเนี้ย ขับรถเข้าไปเลยครับผมคนก็จะเยอะเป็นพิเศษนะตรงนี้ ดูดีกว่าทุกคนโคโค่ ผมมาที่จอดรถแป๊บนึงนะทุกคนนี่อยู่ตรงนี้แหละ พิมพ์อย่างนี้ไปได้แบบเป็นการจอดรถนะแล้วก็ทับ L L O C K ไปอีกรอบนึงผมเพื่อการผ่านล็อกรถแค่นี้ทุกคน ก็
ไปไหนครับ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 
เอา
ไปไหนแล้วครับเนี่ยไปไหนแล้วครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวผมไปเก็บดีกว่าครับผม
เออผมผมขอติดรถไป
โอเค กดตรง N ไปเลยครับผมเดี๋ยวผมจะเก็บให้สักประมาณ ห้าแล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวเก็บไปดูสักห้าแล้วกันนะไปขายดูครับผมได้เงินเยอะนะมันแล้วแต่ด้วยบางทีครับผม บางทีก็จะได้แบบน้อยบางทีก็ได้มากครับผมแต่ช่วงนี้น่าจะได้มากครับผมช่วงค่ำๆนี้ผมได้มาได้ได้ได้เยอะนะทุกคน ผมเก็บเก็บไปเรื่อยๆโอเค เมื่อเก็บมันชิ้นหนึ่งนะครับผมเราก็ต้องไปตรงนี้ก่อนนะผมเนี่ยผม ตรงนี้นะคน เดินแบบนี้เลย เนี่ยผม มาทำการ กำลังงานนู้นนั่นแล่เนื้อนะผมเนี่ยเราก็ได้เนื้อวัวมาอีกชิ้นครับผมแล้ว ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับผม ก็ตันสุดก็ยี่สิบเหมือนเดิมผมมาตัดไม้เป๊ะเลยนะทุกคน สำหรับผู้เล่นใหม่ต้าแบบ มีรถมีรถมาแล้วมีรถมีรถก็ได้ถ้าแบบอยากมาไกลๆก็เอารถรถที่ที่มัน อยู่จุดเกิดมาขับก็ได้ครับผมขับมาถึงก็ อาจจะได้แบบเงินดีๆไปเลยนะผมแบบแรกๆก็อาจจะได้เงินดีอะ แบบเก็บเงินไปซื้อรถซื้อรถได้เลยนะทุกคนก็เป็นงานที่แบบได้เงินดีพอสมควรนะทุกคน ก็เหมือนเดิมนะทุกคน ไปตรงนี้เหมือนเดิมนะผมแต่ผมจะเก็บสักห้าชิ้นละกันครับผมวันนี้ ไม่เก็บเยอะปกติผมเก็บตันไงแต่วันนี้นะ เก็บไอ้ดูสักห้าครับผมเก็บเป็นตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะผมเนี่ยคนเยอะขนาดไหนคุณดูเอา ผู้ชมดูเอาทุกคนคนโคตรเยอะ ตอนเช้าก็เยอะนะทุกคน เก็บ ไปอย่างนี้เรื่อยๆครับผมเดินไปอย่างเนี้ยโอ้ย ตัวเบียดผมดูแย่งกันเบียดออกดูคนเยอะต้องเยอะขนาดไหนอะทุกคน เป็นอาชีพที่ผมแบบทำทุกวันนะทุกคนมาทำทุกวันเนี่ยขนาดแบบเวลผมเวลเจ็ดเนี่ยผมยังมาทำเลยทุกวันนะ แต่ว่าต้องใช้เวลานิดนึงนะผมมันก็เหมือนตัดไม้ทุกคนเก็บแล้วก็ไปแลกไปจุดตรงนั้นแล้วก็ไปนั่นเหมือนกันนะทุกคน มันไม่แตกต่างเลยนะผม เนี่ยผมเหมือนเดิมทุกคนไปเหมือนเดิมทุกไปเหมือนเดิมนะผมเก็บสักห้าชิ้นเนี่ย คนแย่งกันแบบมากันเต็มอะทุกคน ตรงนี้อะ ก็ใครที่ยังไม่ดูคลิปสอนเล่นแบบคลิปแรกของผมก็สามารถไปดูได้ครับผมผมสอนรายละเอียดหมดแล้วนะผม ส่วนจะให้สอนโหลดหรือว่าสอนลงมอดอะไรอย่างอื่นก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะผมเดี๋ยวผมจะสอนให้นะครับผม ช่วงนี้ก็สอนแบบแนวแบบ ผู้เล่นใหม่ในเซิร์ฟ เซิร์ฟนี้ไปก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเซิร์ฟอื่นก็มีไปเรื่อยๆผมไม่ได้เล่นในเซิร์ฟเดียวนะทุกคน ผมจะทำเซิร์ฟอื่นมาเล่นด้วยนะ เดี๋ยวเซิร์ฟเซิร์ฟเดียวทุกคนจะเบื่อเอาผม กดตัวนี้เหมือนเดิมแต่ผมดูว่ากี่ชิ้นละ เนี่ยผมผมได้มาสามชิ้นละผมจะเอาสักห้าชิ้นละ เนี่ยได้สี่แล้ว เวลก็มันจะขึ้นเท่าๆกันนะครับผม เอ พี บวกแปดสิบเก็บไปเรื่อยๆให้เต็มหลอดด้านล่างครับผมไปตรงเปอร์เซ็นต์อ่ะให้เต็มเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็ จะเวลเราเองครับผม ก็ถ้าแบบขยันมาแล้วผมแนะนำให้มาทำเลยนะผมสำหรับข้าววัวเนี่ย ได้เงินดีแล้วผม แต่ช่วงเช้าอาจจะไม่ได้เงินดีเท่าไหร่นะผมผม ช่วงเช้าอาจบางทีอาจจะไปฆ่าไก่เนี่ยอาจจะได้เงินดีกว่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะผมเพราะมันบั๊กนะผม ผมว่ามั่นใจนะผม บางทีมันก็บั๊กนะผม ผมก็งงเหมือนกัน ก็เก็บอีกเรื่อยๆผมเนี่ยผมครบห้าแล้วผมเนี่ยว่าเราเดี๋ยวผมครบห้าเดี๋ยวผมพาไปขายตลาดเหมือนเดิมนะผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปตลาดกันดีกว่าครับผมขึ้นรถเหมือนเดิม ผมไม่มั่นใจนะรอบนี้ผมจะหลุดหรือเปล่าผมก่อนเปิดคลิปแล้วผมหลุดบ่อยเหลือเกินนะผมไม่ได้เปิด เพิ่งได้เปิดนะทุกคน โอเค เปลี่ยนเปลี่ยนเสียงรถดีกว่าไหมทุกคนนึกว่าแบบเปิดอย่างเงี้ย เพราะว่ามันดังอ่ะทุกคนมันดังนะ อาจจะไม่ได้ยินเสียงผมอะไรเงี้ย โอเคผมปิดดีกว่าผมเดี๋ยวเผื่อไม่ได้ยินเสียงผมพูดนะทุกคน กดติดปิดไปเลยก็ได้ เนี่ยผม จะได้ยินเสียงผมชัดๆนะทุกคน <laughs> คือเสียงมันดังอ่ะทุกคนเสียงรถมันดังอ่ะผมลงมดผมลงมดอันนั้นน่ะเสียงรถอ่ะทุกคน ไม่รู้ว่าตอนในคลิปมันจะดังหรือเปล่าแต่ว่าแบบตอนที่ผมอัดอยู่เนี่ยโคตรดังทุกคน เดี๋ยวเราเปิดเสียงก็ได้เพื่อแบบ อยากได้ยินเสียงรถอะไรเงี้ย <laughs> เปิดเสียงนี้ก็ได้ เอาสัก เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์แล้วกัน อันนี้ช่างช่างมันผมผมไม่สนใจ เนี่ยโอ้ ในคลิปที่ผมอัดคราวนี้คือดังแบบดังมากนะแต่ว่าในคลิปที่ผมในคลิปที่แบบในคลิปแบบผมไม่รู้ว่ามันจะดังแบบนี้หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยว รถบังคับยากอยู่นะ งั้นผมพาไปตอนที่ผมถึงตลาดแล้วแล้วกันนะทุกคนเพราะว่าเส้นทางมันค่อนข้างไกลนะทุกคน เดี๋ยวเจอกันตอนที่ผมถึงตลาดนะทุกคน นี่ครับเดี๋ยวตัดไปเลย โอเคนะครับตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วทุกคนเดี๋ยวผมพาไปตลาดดีกว่า เดี๋ยวขับรถไปไม่ถึงแล้วใกล้ๆครับผม เนี่ยผมอยู่หลังตลาดแล้วทุกคน <laughs> เป็นทางลัดครับผมนะผมเวลาพอแบบทำงานเสร็จผมก็มาลัดทางนี้ผมเนี่ยหลังตลาดทุกคนอุ้ย ขับรถไม่ดูเลยเนาะฮัลโหล อุ้ยอุ้ยอุ้ย เนี่ยผม ถึงแล้วนะทุกคน อุ้ย โอ้ ขับไม่ดูรถเข้าเลยเนาะ เดี๋ยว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 
ยาฮู
โอเคถึงแล้วนะครับผมทุกคน เดี๋ยวผมล็อกรถดีกว่าเดี๋ยวมันจะมีพวกเกียร์นะทุกคน อ๋อ เนี่ยทุกคนเกิดตรงนี้ผมมาเหมือนเดิมผมกด N เหมือนเดิมนะ เนี่ยเจ็ดสิบเลยนะทุกคนดูได้เยอะไหมล่ะทุกคน ขายไป เนี่ยผมขนาดแค่ห้าชิ้นได้ตั้งสามร้อยห้าสิบนะทุกคนโอ้โห นี่ถ้าได้เต็มถ้าเก็บยี่สิบชิ้นเต็มก็น่าจะได้เยอะพอสมควรนะผม ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมมาสอน ทำอาชีพฆ่าวัวนะคนก็ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามฝากช่องผมอีกช่องหนึ่งครับผม เดี๋ยวผมจะทำคลิปสอน เล่นเรื่อยๆนะครับผมสำหรับมือใหม่นะทุกคนสำหรับคนที่รู้อยู่แล้วก็ <laughs> ดูดูไปแล้วกันทุกคน ก็ไม่มีอะไรมากผม ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะบาย